สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีมีข่าวดีมาบอกนะคะ สืบเนื่องจากที่คุณรตีได้ลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยไว้แล้วนะคะ มาถึงวันนี้ค่ะ คุณรตีได้รับอีเมลนะคะ แจ้งมาว่าที่เราได้ลงทะเบียน Thailand Pass ไว้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจค่ะ <laughs> และในวันนี้นะคะ คุณรตีก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงกระบวนการที่คุณรตีได้ ลงทะเบียน Thailand Pass ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ได้รับการตอบรับมาว่าอนุมัติแล้วนะคะ ว่าในระหว่างทางเนี่ยคุณรตี พบเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ มีปัญหาอะไรแก้ไขยังไงกัน นะคะ เดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังค่ะ คุณรตีเริ่มลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ได้รับอีเมลตอบรับอัตโนมัติเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับส่งหมายเลขรหัสมาให้เป็นเลขหกหลักนะคะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะหรือเข้าไปแก้ไขข้อมูล ในกรณีที่เราอยากแก้ไข ในกรณีที่เราอยากตรวจสอบสถานะเราด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็รอค่ะนะคะ เพราะว่าการตรวจสอบเอกสารที่จะอนุมัติ Thailand Pass นี่นะคะ เขาแจ้งว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ก็รอ แต่ก็เข้าไปตรวจสอบสถานะอยู่เรื่อยนะคะ แต่ก็เจอที่หน้าจอแจ้งว่ารอพิจารณา เราก็รอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ คุณรตีได้รับอีเมลจากทางโรงแรม ของวันที่ ห้า ที่คุณรตีจองไว้นะคะ แจ้งมาว่ารบกวนคุณลูกค้าช่วยส่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือ เลขประชาชน สิบสาม หลักไปให้ทางโรงแรมด้วยนะคะ จากนั้นคุณรตีก็รีบถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ ส่งอีเมลแนบเอกสารนี้ไปให้ทางโรงแรม นะคะ แล้วก็รออีกนะคะ พร้อมกับเข้าไปเช็คสถานะด้วยนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมรอพิจารณานะคะ พอมาถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณรตีก็ได้รับอีเมลจาก Thailand Pass นะคะ แจ้งมาว่าที่เราลงทะเบียน Thailand Pass ไป โรงแรมของวันที่ ห้า ที่เราจะไปพักนี่นะคะ ไม่อนุมัติ โรงแรมที่หนึ่ง คือโรงแรมของวันที่หนึ่งที่เราจองไว้เนี่ย คืออนุมัติแล้ว แต่โรงแรมของวันที่ ห้า ที่เราเดินทางไปถึงประเทศไทย ที่เราจองไว้ไม่อนุมัติ คุณรตีก็เป็นงงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า เอกสารต่างๆที่เราแนบไปนะคะ โดยเฉพาะของโรงแรมเนี่ย เราก็แนบจากที่โรงแรมส่งมาให้ทั้งหมดนะคะ เอ่อ Booking ไอ ดี อะไรต่างๆ เราเขียนตามนั้นหมดนะคะ ทีนี้คุณรตีก็ส่งอีเมลไปหาโรงแรม ส่งข้อความไปหาโรงแรม ก็ไม่มีการตอบรับมานะคะ สุดท้ายคุณรตีก็เลย ให้ญาติที่เมืองไทยโทรศัพท์ไปหาโรงแรมโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นของคุณรตีมีปัญหาอะไรถึงไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ ทางโรงแรมก็แจ้งกับญาติคุณรตีว่า เว็บไซต์ Thailand Pass ของทางโรงแรมที่ลิงก์กันกับ ของกรมการกงสุลนี่นะคะ มันล่ม เขากำลังแก้ไขอยู่นะคะ แล้วถ้าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยยังไง ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เขาจะแจ้งคุณลูกค้าทันทีนะคะ แล้วพวกเราก็รอค่ะ โอเค ทุกอย่างมันเกิดปัญหาขึ้นได้ เราก็ให้อภัยเราไม่ว่านะคะ เราก็รอนะคะ รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีข้อความใดๆแจ้งมา ไม่มีอีเมลมา ไม่มีโทรศัพท์ไปหาญาติคุณรตีนะคะ แล้วคุณรตีก็บอกให้ญาติโทรไปอีกค่ะ โทรไปรอบที่สอง รอบที่สาม ก็ได้รับคำตอบเหมือนเดิมว่าระบบล่ม <laughs> นะคะ ก็ รอค่ะ ทีนี้จนกระทั่งตอนค่ำของประเทศเยอรมนีนะคะ คุณรตีได้รับข้อความทาง Messenger จากทางโรงแรมนะคะ แจ้งมาว่าทางโรงแรมได้ส่งเอกสาร confirmation มาให้คุณลูกค้า นะคะ ก็คุณรตีก็เลยเขียนถามไปนะคะว่าหมายความว่าพี่ต้องลงทะเบียนใหม่อีกใช่ไหมคะ เขาก็ตอบว่าใช่ค่ะ นะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร คุณรตีลงใหม่อีกนะคะ เป็นรอบที่สอง การลงทะเบียนในรอบที่สองเนี่ย คุณรตีก็พริ้นเอกสารตัวใหม่มาอยู่ค่ะ ที่ทางโรงแรมส่งมาให้นะคะ แต่ อาจจะเป็นเพราะความเผลอเรอหรือความสะเพร่าความไม่รอบคอบของตัวคุณรตีเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบเอกสาร คุณรตีก็ไม่ได้อ่านใดๆทั้งสิ้น คุณรตีมีรูปถ่ายของเอกสารฉบับเก่าอยู่ในโทรศัพท์ คุณรตีก็โหลดตัวนั้นละค่ะ แนบไปในการลงทะเบียนรอบที่สองนะคะ พอลงทะเบียนรอบที่สองเสร็จได้รหัสเลขหกตัวมาเรียบร้อย นะคะ คุณรตีก็มานั่งดูเอกสารระหว่างตัวที่หนึ่ง <laughs> ตัวแรกเนี่ยนะคะ ที่ทางโรงแรมส่งมาให้ กับฉบับที่สองที่ทางโรงแรมส่งมาให้ เห็นข้อแตกต่างแล้วค่ะ เห็นข้อผิดพลาดเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ดูเอกสารฉบับแรกนะคะ ที่ทางโรงแรมส่งมาให้คุณรตี ดูวันเช็คอินนะคะ นี่ค่ะ วันเช็คอิน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เช็คเอาท์ก็ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เห็นไหมคะ คุณรตีถึงบางอ้อทันทีว่าทำไมการลงทะเบียน Thailand Pass รอบที่หนึ่งของคุณรตีถึงไม่อนุมัตินะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมไม่อนุมัติ แต่โรงแรมเขาไม่พูดนะคะ ว่าเขาทำเอกสารมาผิด เขาไม่แจ้งคุณรตีด้วยซ้ำไปว่าเอกสารฉบับที่เขาส่งมารอบแรกน่ะ คือวันที่เช็คเอาท์มันผิด เขาไม่บอกค่ะ เขาเงียบเลยนะคะ แล้วคุณรตีก็มาลงทะเบียนใหม่อีกเป็นรอบที่สามนะคะ ก็แนบฉบับที่ถูกต้องลงไป อันนี้คือฉบับที่ถูกต้องนะคะ คือนี่ค่ะ เช็คอินวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เช็คเอาท์วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เห็นไหมคะ นี่คือปัญหาที่คุณรตีพบ แล้วก็ค้นพบด้วยตัวเองนะคะ ทางโรงแรมเขาไม่แจ้งเลยค่ะว่าสาเหตุที่เขาไม่อนุมัติให้คุณรตีเนี่ยเพราะอะไรนะคะ นั่นคือความผิดของเขา ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำชี้แจงใดๆทั้งสิ้นจากทางโรงแรมนะคะ และหลังจากที่คุณรตีลงทะเบียนรอบที่สามเสร็จแล้ว คุณรตีก็เขียนข้อความส่งไปทางโรงแรมทั้งสองโรงแรมนะคะ ทั้งของวันที่หนึ่งและของวันที่ห้า แจ้งว่าคุณรตีได้ลงทะเบียนรอบที่สามใหม่แล้ว ขอให้ตรวจสอบพิจารณาด้วย แล้วก็แจ้งด้วยว่ามีปัญหาอะไรไหม อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ ก็เขียนไป แต่ตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นตอบมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณรตีก็เขียนไปอีกนะคะ โรงแรม โรงแรมที่หนึ่ง ตอนแรกบอกว่ายังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นข้อมูลคุณรตีขึ้นมา โรงแรมที่สองนะคะ คือโรงแรมของวันที่ห้า แจ้งมาว่าตอนนี้โรงแรมอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ และทีนี้คุณรตีก็เขียนไปโรงแรมที่หนึ่งถามอีกนะคะว่าตอนนี้เรื่องราวของคุณรตีถึงไหนแล้วนะคะ เขาก็ตอบมาค่ะว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้ว แต่ <laughs> คุณรตีไม่ไว้ใจ ไม่วางใจค่ะ ตอนนี้ก็ให้ญาติที่เมืองไทยโทรไปหาโรงแรมอีกนะคะ โทรไปโดยตรงเลย ถามโรงแรมที่หนึ่งว่าอนุมัติของคุณรตีแล้วยัง ตอบว่าอนุมัติแล้ว โรงแรมที่ห้านะคะ ก็บอกว่าอนุมัติแล้ว อันนี้คือโทรศัพท์ไปโดยตรงเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อ หลังจากนั้นคุณรตีก็รอค่ะ เอ่อ รอคำตอบจากกรมการกงสุลนะคะ ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ เพราะว่าหลังจากที่โรงแรมอนุมัติแล้ว เขาต้องให้กรมควบคุมโรคเป็นคนตรวจสอบเรื่องวัคซีนนะคะ ว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ ถ้าไม่อนุมัติรอบนี้ก็คงปัญหาจากเรื่องของวัคซีนนะคะ แต่คุณรตีก็มั่นใจว่าคงไม่มีปัญหานะคะ แนบไปหมดเรื่องของวัคซีน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด พร้อม QR Code ที่เรามีในแอปนะคะ ส่งไปหมดเลยทุกอย่างครบนะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา จนกระทั่งมาถึงเช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คุณรตีก็ได้รับอีเมลจากกรมการกงสุลแจ้งมาว่าการลงทะเบียน Thailand Pass ของคุณรตีได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะคะ <laughs> ก็ดีใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หาอุปสรรคต่างๆที่คุณรตีได้พบมานะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ได้รับการตอบรับว่าไม่อนุมัตินะคะ แล้ววันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เริ่มลงทะเบียนใหม่รอบที่สองและรอบที่สามนะคะ แล้วผ่านมาวันที่แปดก็ ติดต่อกับทางโรงแรมมาถึงนะคะเช้าวันที่เก้าก็ได้รับอีเมลจากกรมการกงสุลนะคะ แจ้งมาว่า อนุมัติเรียบร้อยนะคะ ทีนี้คุณรตีมีข้อแนะนำมีข้อเสนอนะคะ ที่เราเจอปัญหามาแล้ว คือ หนึ่ง การจองโรงแรมนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้จองโรงแรมของวันที่หนึ่งและวันที่ห้าเนี่ยเป็นโรงแรมเดียวกันเลยค่ะ จะได้ไม่ยุ่งยาก นะคะ <laughs> จะจะได้ไม่ต้องว่าเออให้โรงแรมนี้ตรวจสอบ แล้วก็ต่อไปให้โรงแรมนี้ตรวจสอบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยุ่งยาก และการจองโรงแรมนะคะ แนะนำให้จองเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ แพ็กเกจวันที่หนึ่งเนี่ยรวมรถไปรับที่สนามบินด้วย แล้วก็รวมตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยนะคะ แพ็กเกจของวันที่ห้าก็รวมค่าตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วย นะคะ จะได้ไม่มีปัญหา จะได้ไม่ต้องไปตรวจสอบอยู่หลายที่นะคะ คือบางทีตรงนี้ผ่าน แต่ตรงนี้ยังไม่ผ่าน ก็สรุปว่าไม่ผ่านทั้งหมด นะคะ <laughs> อันนี้คือเรื่องการจองโรงแรมนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ที่คุณรตีจะแนะนำ คือหลังจากที่เราลงทะเบียน Thailand Pass เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีตอบรับมาแล้วก็แจ้งเลขรหัสหกหลักมาให้เราเรียบร้อยนะคะ เราส่งข้อความหาทางโรงแรมเลยค่ะ ว่าเราได้ลงทะเบียน Thailand Pass เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขอให้ทางโรงแรมตรวจสอบข้อมูลของเรา ถ้ามีปัญหาอะไรให้รีบแจ้งเราทันทีนะคะ หรือ ถ้าอนุมัติแล้วก็กรุณาแจ้งให้เราทราบด้วย อันนี้นะคะคือเรื่องที่เราติดตามจากโรงแรม หรือถ้าส่งข้อความไปในกรณีของคุณรตีนี่นะคะ โอ้ส่งไปกี่ข้อความก็ตอบมาช้าเหลือเกินนะคะ คุณรตีก็ให้ญาติที่เมืองไทยโทรตามเลยค่ะ โทรถามที่โรงแรมโดยตรงเลยนะคะ อันนั้นสะดวกที่สุด แล้วก็ได้รับคำตอบเดี๋ยวนั้นเลย หลังจากที่โทรไปนะคะ อันนี้คือที่คุณรตีอยากแนะนำ นะคะ เรื่องที่สามนะคะ ที่คุณรตีอยากแนะนำอีก คือเมื่อได้รับเอกสารที่เป็นใบเสร็จจากทางโรงแรมแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เขาเขียนวันเช็คอินเช็คเอาท์ถูกไหม ชื่อนามสกุลเราเขียนถูกต้องไหมอย่างเงี้ยนะคะ มีลายเซ็นที่เขารับเงินไหม มีชื่อคนรับเงินไหมอย่างเงี้ย นะคะ ให้ตรวจสอบด้วย เพราะว่าคุณรตีเจอมาแล้วที่ไม่ตรวจสอบนะคะวันเช็คอินกับวันเช็คเอาท์ผิด แล้วทางโรงแรมก็ไม่ได้แจ้งเรา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยให้ตรวจสอบเอกสารทุกชนิดนะคะ ว่าพร้อมและยังถูกต้องและยัง นะคะ นี่คือข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำที่คุณรตีได้พบมานะคะ เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ในตรงนั้นก็เลยนำมาบอกต่อนะคะ และท่านอื่นๆล่ะคะ ลงทะเบียน Thailand Pass ผ่านและยังนะคะ ถ้าผ่านแล้วได้เร็วไหมนะคะ มีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์กันมานะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ ส่วนบางท่านที่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ มีปัญหาอะไรยังไง เขียนแชร์ประสบการณ์กันมานะคะ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ เพื่อจะได้รวบรวมไว้เป็นบทเรียนให้ท่านอื่นๆ ได้มีประสบการณ์ได้นำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อการลงทะเบียน Thailand Pass จะได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วต่อไปนะคะ คุณรตีก็หวังว่าที่พวกเราคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้แชร์ประสบการณ์กันตรงนี้ จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมพูดคุยร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะคะ และก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจคุณรตีมาทั้งหมดนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณรตีจะเล่าเรื่องอะไรเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ